เป็นมีมของรูปภาพอีกแล้วครับ จะบอกว่ารูปภาพกับมีมคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยกันก็คงเป็นเรื่องจริงครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านกลับมาในยุค 2010 อีกครั้ง และเป็นรูปมีมอีกครั้ง ก็ตามสไตล์ความเรียบง่ายของอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเลย ก็รับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจดีมากๆเลย วันนี้เราก็อยู่กับดรคีดอดีแมนอลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ประหลาดใต้โลกนะครับสวัสดีครับดรครับ มีความเห็นอย่างไรบ้างครับครับสวัสดีครับไอเรื่องตรงนี้นะครับผมบอกเอาไว้ได้เลยว่า เราจะมองพวกมันด้วยตาเปล่าไม่ได้ครับเราต้องใช้เครื่องสังเกตการพิเศษของมันอย่างแว่นเนี่ยก็ต้องเป็นแว่นเฉพาะเท่านั้นครับเพราะเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยตัวนี้มันมีผลต่อจิตใจครับผมเลือกใช้แว่นของ Ophtus ครับเพราะว่ามันยืดหยุ่นเป็นแว่นที่กรองแสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมาจากเจ้าสัตว์ประหลาดที่ว่าเนี่ยได้ดีมากเลยครับแสงถูกหักล้างได้เกือบหมดเลยเลนส์ของเขาเนี่ยอย่าง Retina X Clear กับ Amber เคลือบสารพิเศษบางอย่างนะครับฝุ่นไอน้ำไม่เกาะครับถือว่าดีเลยทีเดียว ผมเคยใส่ไปมารีนาเทนนิสครับอ๋อใส่ลงไปดำน้ำเหรอครับอ๋อเปล่าครับอยู่ในเรือดำน้ำครับอ๋อเลยมันจะพูดทำเหี้ยอะไร ก็เพราะว่าในเรือดำน้ำมันมีหน้าจอเยอะแยะนะครับผมก็เลยเผลอไปเหยียบมันมันไม่หักครับเพราะว่ากรอบมันยืดหยุ่น
ท่านครับสัตว์ประหลาดบุกครับ ข้าเองก็อยากตัดบ้างตัดได้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับคุณสัตว์ประหลาดครับคือเลนส์เนี่ยมันสามารถตัดตามสายตาด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าตัดทั้งทีเนี่ยต้องไปที่สยามสแควร์ซอย5ครับที่นั่นมีนักทัศนมาตรมืออาชีพคอยให้บริการด้วยล่ะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมครับกินข้าวเหนียวมะม่วงอย่างพอดีผมจะเคลื่อนที่ออกจากข้าวเหนียวถั่วดำไม่ได้เลย ผมเคยเอ่ยถึงรูปมาโครไปแบบร้อยพ่อพันแม่รูปของมีมภาพง่ายๆแต่สื่อสารได้ดีและเข้าใจความหมายใหญ่ได้ง่ายๆเลย วันนี้จะเป็นเรื่องราวของสารคดีที่เคยออกอากาศไปแล้วทาง History Channel มันเป็นสารคดีชุดที่เกี่ยวกับความลี้ลับและสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะพาทุกท่านดำดิ่งไปกับเรื่องราวลี้ลับดังกล่าวมันถูกออกอากาศครั้งแรกในช่วงเมษายนปี 2010 ซึ่งรายการถูกกำกับและดำเนินรายการโดยโจโจ เอซูคาลอสรายการนั้นถูกตั้งชื่อว่า Ancient Alien ที่รายการนั้นจะมีเนื้อหาโดยรวมนะครับจะประมาณว่าพูดถึงสิ่งมีชีวิตพิสดารจากต่างดาวได้เคยมาอาศัยแล้วก็มาอยู่ที่นี่หรือมีหลักฐานในโลกของเรา ซึ่งมาไม่มาเปล่าครับพวกเขาเป็นเหล่าผู้ที่มาก่อนการและเป็นผู้สร้างนวัตกรรมและเป็นแกนนำให้กับเทคโนโลยีของพวกเขา มาคอยน้อมนำให้กับเหล่ามนุษยชาติให้ได้สร้างสิ่งดีงามมากมายตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆคือความสามารถในการสร้างพีระมิดของชาวอียิปต์เนี่ยซึ่งรายการเองก็ตามสไตล์เรื่องลี้ลับครับสุดเหวี่ยงและก็ชวนหัวพร้อมกับสไตล์การดำเนินรายการของชูคาลอส แต่รูปลักษณ์ของเขาและภาพลักษณ์ทั้งหลายเขาดูแปลกๆและมีสีหน้าที่น่าเชื่อถือ จากนั้นเช่นเดียวกันกับการเป็นสื่อมากมายในยุคของลูกผสมระหว่างอนาล็อกและอินเทอร์เน็ตด้วยความที่ว่าถูกวิจารณ์ว่าเป็นรายการเพ้อเจ้อบ้างพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับหลักความเป็นจริงบ้างทั้งตัวชูคาลอสและรายการก็มักจะถูกล้อจากประเด็นดังกล่าวแล้วก็จับประเด็นนี้มาล้อกันบ้างตั้งแต่ทรงผมเนื้อหารายการหรือแม้แต่ภาพเฟรมเดียวของเขาที่กำลังยกมือทั้งสองข้างมาพอดี ภาพนี้ชาวโฟจังก็เลยเอาไปล้อเล่นกับความเกือบเป็นทางการของมัน ที่บริบทของมันคือนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องชาวใบไม้สี่แฉกก็เลยเอาไปล้อเลียนกันครับ ภาพโดยรวมเนี่ย มันเลยเป็นที่รู้สึกว่าถ้าเอามาล้อเลียนกับเรื่องลี้ลับได้อย่างแน่นอน และเป็นผลให้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2010 ในกระทู้บีหรือบอร์ด ที่อานนท์จับเอารูปของซูคาลอสไปตอบโต้กระทู้ของอานนท์อีกคนที่โพสต์รูปลานกว้างกับรูปร่างแปลกๆในเวลาแค่เพียงอึดใจรูปของเขาก็ถูกใช้งานในกระทู้ข้างเคียงอย่าง X Paranormal TV Television หรือ Sci Science and Math และรูปนั้นก็ถูกเรียกตามที่มาของชื่อรายการ หรือเรียกหยาบๆว่า Ancient Alien ด้วยความนิยมในความอะไรก็ไม่รู้จากออร่าของรายการและก็ตัวของเขา รูป Exploitable ก็ค่อยๆกระจายไปนอกเว็บไซต์อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในมีมที่อยู่ในแอปพลิเคชันจำพวก meme generator ที่แบบมันจะมีรูปมีมแล้วก็สามารถเขียนข้อความได้นะครับซึ่งมีมนี้อยู่ในอันดับต้นๆเลย และใบหน้าของเขาก็ถูกพบเห็นได้บ่อยครั้งเมื่อกล่าวถึงทั้งทางตรงหรือทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนอกโลกแถมเกิดเป็น copy pasta ที่ตามมาและแปลงร่างกลายเป็น Snow Clone อย่าง I'm not saying but it's aliens ด้วยความที่ช่อง History Channel บางทีก็มีรายการแปลกๆมาให้ได้ดูเสมอครับตัวช่องเองก็มีเรื่องราวแปลกๆมาออกอากาศที่มีมีมเกี่ยวข้องกับรายการช่วงนี้ด้วย ตั้งแต่รายการร้านจำนำแข่งราคาอย่าง Pawn Star ที่ดำเนินรายการโดยริค แฮริสันใบหน้าของเขาก็ถูกเอาไปล้อเลียนด้วย ด้วยความผิดปกติในเนื้อหาที่อาจจะไม่ค่อยเข้าแก๊ปแล้วก็ช่วงเวลาที่คนดูเบาบางมากที่สุดอย่างช่วงดึกเลยเกิดเป็นวลีที่เอ่ยถึงตัวช่องโดยตรงอย่าง History Channel at Night หรือ History Channel at Night Be Like ที่บางทีอาจจะเอ่ยถึงหรือบอกเล่าประวัติศาสตร์แบบที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อน ก็เป็นกระแสควบคู่ไปกับการพูดถึงทั้งช่อง History Channel และ Tsoukalos แถมครับอาจจะเป็นเรื่องที่ย่อยออกมาเมื่อกล่าวถึงเอเลี่ยนมันก็ต้องมีเอเลี่ยนหรือไอ้ละมาว วลีที่เป็นการล้อเลียนเสียงเอเลี่ยนเมาและเกิดเป็นมีมล้อเลียนเรื่องต่างดาวไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับติดไว้ก่อนไม่เล่าตอนนี้หรอก แม้ว่าชูคาลอสจะถูกล้อเลียนมากมายขนาดไหนแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าชูคาลอสกลับไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงอะไรเลย จากการที่เขาเคยไปออกรายการพอดแคสต์ของ Joe Rogan Experience ตอนที่ 232 ที่เขาไปเป็นแขกรับเชิญให้กับโจโรแกนและมีการเอ่ยถึงกระแสมีมที่เป็นที่พูดถึงเขาบอกว่ารู้สึกชอบและตลกไปกับมันแม้ว่าบางอันมันจะเป็นมีมที่ไม่ได้สร้างสรรค์หรือว่าตลกขนาดนั้น แต่เขารู้สึกว่าแค่ผู้คนเอาแรงอุตสาหะเอาเวลาว่างมาล้อเล่นกับใบหน้าของเขาเขาก็รู้สึกกับมันและแอบขำไปกับมันแล้ว และนี่ยังไม่รวมถึงจุดที่ว่าเขาชื่อว่าโจโจ้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ มึงคิดดูไอ้เหี้ยสมมติว่า เรา มีเมียเป็นเอเลี่ยนได้ใช่ป่ะ แล้วก็เท่ากับว่าเรามีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งในล้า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 นเนี่ยพอมึงจะมีเมีย